เคยสงสัยกันไหมครับว่าในวันที่ราคาทองคำมันพุ่งแบบทะลุโลกไปเลยเนี่ย พวกเทรดเดอร์มืออาชีพเขาคิดอะไรกันอยู่ เขาวางแผนกันยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาถอดรหัสแผนการเทรดของพวกเขากันแบบหมดเปลือกเลย
เอาล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะ วันที่ 28 มกราคม 2026 วันนั้นน่ะ ราคาทองคำมันพุ่งทะลุสถิติเก่าแบบไม่เหลือซากเลย คือบรรยากาศในตลาดตอนนั้นมันทั้งตื่นเต้น ทั้งน่ากลัว แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ และนี่แหละครับ คือจุดที่เราจะเริ่มเรื่องกันวันนี้
แล้วคำถามใหญ่ที่ค้างอยู่ในใจของเทรดเดอร์ทุกคนตอนนั้นก็คือ ในสถานการณ์ที่มันพีคขนาดนี้ แล้วจะเอายังไงต่อล่ะ จะซื้อตามหรอ จะขายสวนดี หรือจะแค่นั่งดูเฉยๆ เอาล่ะ มาดูกันดีกว่าครับว่ามืออาชีพเขาหาคำตอบเรื่องนี้ยังไง
โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาปูพื้นกันก่อน สถานการณ์ตอนนั้นคือราคาทองคำมันขึ้นมาติดติดๆกัน 7 วันรวดเลยนะ ในศัพท์เทคนิคเขาจะเรียกอาการแบบนี้ว่า over extended ครับ หรือถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนคนที่วิ่งสปรินต์มาแบบสุดแรงเกินนะครับ คือมันเร็วไป แรงไป และธรรมชาติของอะไรที่มันตึงเกินไป สุดท้ายมันก็ต้องมีผ่อน มีพักกันบ้างใช่ไหมล่ะครับ
ทีนี้ก่อนที่มือโปรเขาจะคิดว่าจะทำอะไรกับราคานะครับ เขาจะเริ่มจากคำถามที่สำคัญกว่านั้นเสมอ ก็คือทำไม ทำไมราคาถึงขึ้นมาได้ขนาดนี้ คือเขาต้องมองภาพใหญ่ให้ออกก่อน ต้องเข้าใจปัจจัยพื้นฐานที่มันขับเคลื่อนตลาดอยู่เบื้องหลังนั่นเองครับ
แล้วพอมาดูเหตุผลเบื้องหลังเนี่ย โอ้โห บอกได้เลยว่ามันคือส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ ครับ คือมันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียวไง แต่ทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก ความขัดแย้งต่างๆ เงินดอลลาร์ก็ดันมาอ่อนค่าอีก และที่สำคัญเลยนะ คือธนาคารกลางทั่วโลกนี่แห่กันเข้ามาซื้อทองคำกันใหญ่เลยครับ คือทุกอย่างมันชี้มาที่ทองคำหมดเลย เหมือนเป็น safe zone ที่ทุกคนวิ่งเข้าหา และไม่ใช่แค่เราที่คิดกันเองนะ ผู้สถาบันการเงินใหญ่ ๆ อย่าง Goldman Sachs หรือ JP Morgan เขาก็มองเหมือนกันว่าราคามันน่าจะยังไปต่อได้อีก อาจจะถึง 5,400 ดอลลาร์เลยด้วยซ้ำแต่เขาก็เตือนมาเหมือนกันนะว่า เฮ้ย ระวังหน่อยนะ เพราะการขึ้นมาเร็วขนาดนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดการปรับฐาน หรือการย่อตัวแรงๆ ได้ทุกเมื่อ นี่แหละครับความยากของเกมในตอนนี้
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมตลาดถึงเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็มาถึงคำถามต่อไปคือ แล้วจะเข้าตอนไหน แล้วก็เข้ายังไงดีล่ะ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้มันซ่อนอยู่ในกราฟครับ เรามาดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคกัน
แล้วสไลด์นี้นะครับ คือจุดที่ยากที่สุดเลย มันคือสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของเทรดเดอร์ชัดๆ คือถ้าเรามองแค่เทรนด์หลักเนี่ย โอ้โห มันตะโกนใส่หน้าเราเลยว่า ซื้อสิ ซื้อเลย เพราะมันเป็นขาขึ้นแบบชัดเจนมาก แต่พอหันไปดูindicator ตัวอื่นอย่าง RSI นะครับ มันกลับกระซิบข้างหูเบาๆว่า เฮ้ย ใจเย็นๆนะ มันซื้อกันมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวก็โดนเทหรอก อ้าว แล้วทีนี้จะเชื่อใครดีล่ะครับ ระหว่างเสียงตะโกนกับเสียงกระซิบ นี่แหละครับ โจทย์ใหญ่ที่มืออาชีพต้องแก้ แล้วคำตอบมันไม่ใช่การโยนหัวก้อยหรือการเดาสุ่มแน่นอนครับสำหรับมืออาชีพแล้วคำตอบมันคือการวางแผนครับ การมีแผนสำหรับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแผนที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ลองดูในตารางนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าแผนหลักของเขาเนี่ยแผน A เลยนะ คือข้อ 1 เขาไม่ได้คิดจะวิ่งไล่ตามราคาที่มันพุ่งไปแล้วเลยนะ ไม่ใช่เลย แต่เขาจะรอครับ รอให้ราคามันย่อตัวลงมาในโซนที่เขาเล็งไว้คือแถวแถว5,180 ถึง 5,200 เพราะเขาเชื่อว่าตรงนั้นแหละคือจุดที่ได้เปรียบที่สุด แล้วดูสิครับ เขายังมีแผน 2 แผน 3 สำรองไว้อีกนะ เผื่อว่าตลาดมันไม่เล่นตามเกมแรก นี่แหละครับที่เรียกว่าการเตรียมตัวของจริง แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับไอ้แผนการรอซื้อตอนย่อเนี่ยมันไม่ได้คิดขึ้นมามั่วๆนะครับ มันมีเหตุผลเบื้องลึกที่ฉลาดกว่านั้นเยอะ เพราะจริงๆ แล้วแผนนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเล่นตามผู้เล่นรายใหญ่ในตลาด หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า smart money หรือพวกเจ้าตลาดนั่นเองครับ แล้วคำว่า smart money เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาฉลาดกว่าเรา หรือมี IQ สูงกว่านะครับ ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันหมายถึงกลุ่มคนที่มีเงินทุนหนามากๆ หนาพอที่จะขยับตลาดได้ เหมือนโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในสระน้ำนิ่งๆ แล้วสร้างคลื่นขึ้นมาได้นะครับ แล้วบ่อยครั้งเลยนะ คลื่นที่ว่าเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสลัดรายย่อยอย่างเราๆให้หลุดออกจากเกม แล้วกับดักที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ ขั้นแรกเลย เขาจะปล่อยให้ราคามันสูงๆล่อให้รายย่อยอย่างเราๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงไปแล้ว ขายดีกว่า แล้วก็เริ่มเปิด short หรือขายกัน พอมีคนขายเยอะๆ ขั้นที่ 2 เขาก็จะใช้เงินทุนมหาศาลทุบราคาลงมานิดหน่อย แค่ให้พอไปโดนจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss ของคนที่ขายเมื่อกี้นี้ เรียกว่าเป็นการกวาดรายย่อย ให้กระเด็นออกจากตลาดไปก่อน พอตลาดเริ่มวุ่นวาย ก็มาถึงขั้นที่ 3 ครับ จังหวะนี้แหละที่ Smart Money จะเข้าช้อนซื้อของล็อตใหญ่ในราคาที่ถูกลง และสุดท้าย พอไม่มีแรงขายจากรายย่อยคอยกดดันแล้ว เขาก็ดันราคากลับขึ้นไปตามเทรนด์เดิมสบายๆ เห็นภาพไหมครับ แผนการรอซื้อตอนย่อของมือโปร มันก็คือการรอเข้าซื้อในจังหวะที่ 3 ไปพร้อมๆ กับพวกเจ้าตลาดนั่นเองครับ ฉลาดมากๆ โอเค เราพูดเรื่องกลยุทธ์กันมาเยอะแล้วนะครับ แต่ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันจะไม่มีความหมายเลยถ้าขาดสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุด เป็นเหมือนกฎเหล็กที่มันแบ่งแยกระหว่างมืออาชีพกับคนทั่วไปออกจากกัน ลองมาดูกันครับว่ามันคืออะไร
สิ่งนั้นก็คือ การบริหารความเสี่ยงครับ ไม่ว่าแผนจะดีเลิศแค่ไหน กลยุทธ์จะเทพยังไง แต่สิ่งที่มือโปรให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเสมอ คือการอยู่รอดในตลาดครับ เขาจะปกป้องเงินทุนของตัวเองยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ในแต่ละเทรดเขาจะเสี่ยงแค่เศษเสี้ยวเดียวของพอร์ต คือแค่ 0.5 ถึง 1%เท่านั้น เพราะเขารู้ดีว่าเป้าหมายแรกสุดของการเทรดน่ะ มันไม่ใช่การทำกำไรให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แต่คือการทำให้แน่ใจว่าเราจะไม่หมดตัวไปซะก่อน
และแน่นอนครับ การจะทำทั้งหมดที่ว่ามาได้ มันต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือวินัยครับ วินัยที่จะทำตามแผนอย่างเคร่งครัด และก็ความอดทนที่จะรอ รอ และก็รอจนกว่าจะได้สัญญาณที่ใช่จริง ๆ ไม่เข้าเทรดมั่วซั่วเพราะความโลภหรือความกลัว สิ่งนี้แหละครับ คือสิ่งที่ต่อรองไม่ได้เลยสำหรับมืออาชีพ
จริง ๆ แล้วนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นกันในวันนี้เนี่ยมันอาจจะลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องการเทรดทองคำนะ แต่แก่นของมันก็คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยมันไม่ใช่การพยายามทำนายอนาคตให้แม่นยำ100%เพราะไม่มีใครทำได้หรอกครับ แต่เป็นการมีแผนที่ดีพอที่พร้อมจะรับมือกับทุกความเป็นไปได้ที่อนาคตจะโยนใส่เราต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน การทำงาน หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิต ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรในชีวิตของเราบ้างที่เราสามารถเอาแนวคิดแบบนี้ไปปรับใช้ได้